สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ ที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2500 มาให้เพื่อนสมาชิกรับชมกันนะครับ เหรียญนี้อาจจะไม่มีความสวยงาม มากนักเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ได้จาก การเก็บสะสมของพ่อนะครับ แกให้มาก็เอามา รีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทันได้ใช้เหรียญชุดนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้คิดสะสมไม่ได้คิดเก็บไว้ และชีวิตในวัยเด็กก็ เหรียญแบบนี้พอจะถึงมือเราก็คงจะ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับเลยต้องดูสภาพ แบบนี้ครับผม แต่ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ปกติเราสมัย เมื่อเป็นเด็กหรือต่างจังหวัดนั้น จะเก็บเงินออมเงินแบบนี้ก็ เอากันตรงๆก็ยากนะครับ แม้จะเป็นเหรียญสลึง ยังเคยคุยกับพ่อว่า ไม่เก็บเหรียญบาทเหรียญอะไรไว้บ้างพ่อก็ว่า เราเป็น ชาวไร่ชาวนานะครับก็จะมีเงินเก็บนี่มันก็ยากนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ